นี่คล้ายๆดอกไม้ของเราเลยดูดิอึ๊บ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 เป็นไงโอ้โหโคตรสวย เอ้าเท <laughs> ว้าวน้อนอูดน่ารักจุง สันสวยงามมากวันนี้ โอ้น่ารักจุง <laughs> เอ๊ะ ครับก็ขอสวัสดีนะครับผมในวันสงกรานต์นะเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาน้องกบมาเล่นน้ำสงกรานต์เออเนี่ยพี่เกมเตรียมดอกไม้นะครับผมล้างตั้งแต่เช้านะครับแช่น้ำไว้กลัวมันจะมียางนะทำความสะอาดไปแล้ว <laughs> แล้วก็เตรียมน้องกบนะครับที่จะเอามาเล่นน้ำสงกรานต์กันวันนี้มีน้องกบเนี่ยนะครับพวก bullfrog horned frog แล้วก็มีกบไทยเผือกด้วยนะ ดูมันดูมันโอ้โห ตัวบักเอฟเลย <laughs> แต่ละตัวไอโอเนี่ยใหญ่สุดเพื่อนๆดูมันดิ มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำกันนะครับผมเทดอกไม้ลงไปก่อนเลยไม่โอ้โหอย่างสวยอ่ะทุกคน เฮ้ย เป็นไงเตรียมน้ำ <laughs> น้ำอบน้ำหอมหรือเปล่าเนี่ยจะเอากบมาทำน้ำอบน้ำหอม <laughs> มาเพื่อนๆครับผมเราจะเอาน้องกบ horned frog ลงไปก่อนนะครับเพราะว่าสีสันน้องนี่สวยงามนะครับเหมือนดอกไม้เลยสีคล้ายๆดอกไม้ของเราเลยดูดิอึ๊บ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 เป็นไงโอ้โหโคตรสวยโอ้โหทุกคนสวยมากช็อตนี้งุ้ยนอนนอนน่ารักจุง <laughs> สีสันสวยจริงๆเพื่อนๆมาครับเพื่อนๆชุดต่อไป bullfrog และกบไทยเผือกโอ้ยยกไม่ขึ้นเพื่อนๆอุ้ยอุ้ยหนักเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยไปแล้วหนึ่งตัวเฮ้ยใจเย็นลูกอย่าเพิ่งไป <laughs> เอ้าเท <laughs> โอ้โหแต่ละตัวหลุดมาสองเฮ้ยลูกพี่ไอ้ขาวนี่กลับไปไอ้คุณ อึ๊บนี่คุณอยู่นี่ออกไป <laughs> แต่นี่แถมนะครับแถมแถมเป็นแพเผื่อน้องกบเหนื่อยจะได้ขึ้นนั่งขึ้นขี่กันโอ้โหเพื่อนๆนี่สีสันสวยงามเป็นไงโอ้ขัดตัวหน่อยขัดตัวโอหน่อยโอ้โหโอ้นี่พุงโอเลยลูกวัฒนยุมีเพื่อนๆถามหาวัฒนยุกันเยอะเลยนะครับวัฒนยุอยู่นี่นะเพื่อนๆนะ เป็นยังไงเพื่อนๆครับผมสีสันสวยงามมากๆนะอุ้ยเอเอเอทำไรอยู่ลูกมามาให้พ่อขัดตัวหน่อย <laughs> โอ้ยแต่ละตัวอ้าวอ้าวอ้าวนี่น้องตัวใหม่นะครับน้องเขียวอ่าเป็นไงเอ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้ม <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นๆกันบ้างนะครับผมน้อนขนุนน้อนขนุนอยู่นี่น้อนขนุนต้องขึ้นแพนะลูกนะนอนว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งนะขนุนเนี่ยเออประจำที่อยู่ตรงแพนี่แหละนะขนุนนะอย่าไปที่อื่นนะนี่ไงว่ายังไงไอ้ห้าวอุ้ยวันนี้ไม่ค่อยห้าวเท่าไหร่ วันนี้เป็นเด็กดี <laughs> มาสงกรานต์ทั้งทีนะครับเพื่อนๆเราต้องมาสาดน้ำน้องกบกันหน่อย <laughs> นี่นี่เป็นไงนี่อุ้ยน่ารักอุ้ยสีสันสวยงามมากวันนี้อ้าวสาดสาดไปให้ทั่วหน่อยนะครับผมนี่น้องกบจะได้กระปี้กระเป๋ากันหน่อยนะเวลาโดนน้ำงุ้ยแดงเป็นยังไงบ้างแดงสนุกไหมลูกฮะ สนุกไหมนี่ขัดตัวหน่อยอุ้ยกล้วยไข่วันนี้ไม่งับนิ้วกล้วยไข่น่ารักนะวันเนี้ยอุ้ยดอกไม้สีแดง อืมจับกบตัวไหนแต่งตัวดีวะ เฮ้ยอู๊ดมาแต่งตัวดีเราอ่ะเอ้ยเรามีผู้หญิงคนเดียว <laughs> นี่จับอู๊ดจะจับอู๊ดแต่งตัวแป๊บนึงเพื่อนๆมันจะยอมไหมเนี่ยอู๊ดไม่ยอมโอ้มานี่หน่อย มานี่เอ๊ต้องโอต้องโอแล้วเนี่ยไม่โอเห็นไหมมับเขาให้ตึ๊บอุ้ยโอน่ารักจุงไหนโอ้น่ารักจุง <laughs> โอ้โหสายตาพิฆาตมันพิฆาตไม่ได้วันเนี้ยสีชมพูเต็มหัวเลยโอ้ก็เลยแบบน่ารักไปเลยนะครับไม่พิฆาตและสายตาวันนี้ <laughs> หันหน้ามาหน่อยเดี๋ยวหาเพื่อนมาแต่งเดี๋ยวหาเพื่อนมาแต่งด้วยโอ้นิ่งๆลูกเดี๋ยวไปจับตัวอื่นมาเนี่ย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 คู่หูเลยโอกับเอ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 าสีเหลืองเอ้ยแป๊บหนึ่ง <laughs> เอ นี่ไอเอมันนิ่งนะเห็นป่ะอุ้ยน่ารักจุบุจุบุเลย <laughs> โอ้ยเริ่มบ้าแล้วผมเล่นกบไปเรื่อยๆก็สนุกไปเรื่อยนะตอนเนี้ยเนี่ยพี่เบิ้มเอาป่ะเอาป่ะจับพี่เบิ้มแต่งดีไหมนี่โอ้อ้าวเอาพังไปหมดแล้วโอ้โหขบวนแต่งหน้าผมพังไปหมดแล้วโอ้ยเบียดอ่างก็ดื้อจังเบียดอ่างอืมนี่สาดน้ำสาดน้ำสาดน้ำใส่คนดื้อเฮ้ย <laughs> วัฒนโยวัฒนโยมานี่ลูกนี่คุยกับกล้องหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นอุ้ยรีบไปไหนเนี่ยโอ้โหให้คุยกับกล้องก็ไม่ได้ไอ้ห้าวไอ้ห้าวก็ดื้อ <laughs> นี่นึกออกแล้วไอ้ห้าวมึงเสร็จแน่ <laughs> เอาห้าวมาลงถ้วยดีกว่าทุกคนแล้วเราจะจับห้าวแต่งหน้านะครับผมนี่ ห้าวดอกไม้สีชมพูลงไปลงไป <laughs> และเราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าไอ้ห้าวเนี่ยจะออกมาเป็นสภาพยังไงนะหลังจากที่เอาดอกไม้มารวมในตัวมันเนี่ยมันจะแบ๊วขึ้นหรือเปล่าหรือว่าจะโหดห้าวเหมือนเดิมนะครับเป็นไงห้าวเฮ้ยนี่นี่นี่โรยอ้าวโอ้โหไอ้ห้าวไอ้ห้าวดื้ออะ เฮ้ย ห้าวแต่งตัวก็ไม่ได้งั้นเปลี่ยนจากห้าวเป็นอูดนี่กูอีกแล้วหรืออูด <laughs> อูดต้องเป็นผู้รับกรรมตลอดแล้วใช่ไหมอูดเนี่ยอ้าวอูดลงไปลงไปนี่ผู้หญิงคนเดียวของบ้านเราก็ต้องสวยที่สุดใช่ไหมล่ะลูกเอ้ยนี่ประดับด้วยดอกไม้นะครับผู้หญิงเหมาะกับสีชมพูเราจะประดับให้อูดด้วยสีชมพู เป็นไง ว้าวน้องอูดน่ารักจุง นี่ชมพูปักลงไป ปักลงไป <laughs> อุ้ยมีความสุขเพื่อนๆมีความสุขจังเลยว่าแกล้งกบเนี่ย เอาอูดทำอะไร อูดอูดทำอะไร อูดเอาเอาอ๋ออูดจัดที่จัดทางนะครับ จะได้สบายตัว โอ้โห ยอม อูดยอมให้แต่งให้ เป็นยังไง นี่อูดแต่งสวยแล้วนะครับผมเหมือนองค์หญิงเหมือนเจ้าหญิงในงานแต่งยังไงไม่รู้ <laughs> ปล่อยเจ้าหญิงแกอยู่กับถ้วยของแกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนๆตัวอื่นกันหน่อยดีกว่าเนาะ เฮ้พวกนายมารวมอะไรกันอยู่ตรงนี้ <laughs> ตัวนี้นะครับคือตัวใหม่นะครับผมที่มี เอฟ ซี มาส่งให้เนาะเนี่ยขอวางตัวใหม่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะเอาตัวใหม่มารวมกันนะเพื่อนๆนะปึ๊บเอ้าเฮ้ย โอ้โหเบียดอ่างขึ้นมาทำไม เบียดอ่างขึ้นมาแพจมอ่ะทุกคนเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวต้องเอาคืนด้วยการจับเบียดอ่างดูพุ่งกึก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  <laughs> โอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นแล้วจะดีดทำไมเนี่ยโอ้ยเบียดอ่างเบียดอ่างผ่านไปโอ้รู้ชะตากรรมเลยใช่ไหมหนูหนูรู้แล้วใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอึบอึบอุ้ยโอ้โหหนักเกินนะเพื่อนๆพลิกยากพลิกยากพลิกยากใช่ไหมโอ้พลิกยากใช่ไหมยากใช่ไหมเนี่ยเนี่ยโอ้โห ขอโทษได้ไหมลูกขอโทษนะขอโทษนะอารมณ์มันค้างมาจากเบียดอ่างก็เลยต้องแกล้งต่อ <laughs> นี่ดูฝั่งนี้หน่อยนี่นี่นี่ <laughs> อุ้ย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 ดอกไม้โดนหน้าขอโทษขอโทษ <laughs> นี่ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อยสาดน้ำสาดน้ำจะได้กระปรี้กระเปร่ากันหน่อยนะครับผมเป็นยังไงเริ่มเหนื่อยกันหรือยังเด็กๆ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เกมแล้วก็น้องกบด้วยนะครับผมวันนี้พาน้องกบมาเล่นน้ำนะครับน้ำสงกรานต์ <laughs> สนุกมากเลยนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับสำหรับวันนี้พี่เกมกับน้องกบลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย